ต่อไปขอเชิญคุณฐิติมา ฉายแสงครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพดิฉันฐิติมาฉายแสงสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดฉะเชิงเทราเขต1พรรคเพื่อไทยค่ะเรื่องที่1นะคะถนนคันกั้นน้ำคลองพระองค์เจ้าชยานุชิตช่วงหมู่1ตำบลคลองหลวงแพ่งอำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทราเกิดการชำรุดเสียหายอย่างมากทางโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาชลหารพิจิตรได้แจ้งกับทางอบต.คลองหลวงแพ่งจังหวัดฉะเชิงเทราว่าผู้รับเหมาจะเข้ามาดำเนินการในช่วงเดือนมิถุนายน 2567 ตามงบประมาณปี 67 นะคะแต่ตอนนี้รอกันมาเข้าเดือนที่2แล้วยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยค่ะรถของประชาชนในหมู่1และหมู่อื่นๆรวมทั้งยังมีรถจากหมู่บ้านจัดสรรอีกหลายแห่งเช่นหมู่บ้านพฤกษา 36 หมู่บ้านพฤกษา 27 ลากูน่าและเลคลาการ์เด้นที่วิ่งในเส้นทางดังกล่าวจะพังหมดแล้วค่ะท่านประธานคะจึงขอให้โครงการส่งน้ำบำรุงรักษาชลหารพิจิตรได้ติดตามผู้รับเหมาให้เข้ามารีบซ่อมแซมโดยด่วนค่ะเรื่องที่2ค่ะท่านประธานคะ ประชาชนที่อาศัยอยู่ริมถนนนะคะข้างคันกั้นน้ำสายบางขนากท่าไข่ของโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาพระองค์เจ้าชยานุชิตช่วงบริเวณหมู่8เชื่อมหมู่4ตำบลบางแก้วอำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทราระยะทางประมาณ1กิโลเมตรเดินทางสัญจรไปมาไม่สะดวกจึงอยากให้ทางโครงการทำการลาดยางแอสฟัลติกคอนกรีตให้เรียบร้อยเลยค่ะเรื่องที่3นะคะ สมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลชื่อว่าชัยนรงค์สุนทรโชติร้องเรียนมาว่าถนนริมทางรถไฟหมู่1ตำบลบางเตยเชื่อมหมู่10ตำบลวังตะเคียนอำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทราซึ่งมีระยะทางประมาณ2กิโลเมตรนะคะมีสภาพพังเป็นหลุมเป็นบ่อ จึงทำให้ประชาชนนั้นเดือดร้อนมากก็อยากให้ทางการรถไฟ ลาดยางแอสฟัลต์คอนกรีตด้วยค่ะขอบพระคุณค่ะท่านประธาน